อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาบะเราะกาตุฮ์นะครับ สลามไปยังผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนนะครับ น้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ เมื่อวานนะครับ วิชาอะกออิดและวิชาฟิกนะครับ หลายๆคนก็ได้ส่งมานะครับมาชาอัลลอฮ์นะครับ ขอชื่นชมนะครับ พวกเราเก่งมากนะครับ การอ่านกุรอานนะครับของเรานะครับ ตามที่ครูได้ฟังนะครับ เรายังต้องพัฒนาอีกนะครับ แต่ว่าเรานะครับเชื่อว่าเรายังมีเวลาอยู่นะครับ เราอาจแต่ว่าด้วยกับการอ่านทุกๆวันนะครับ การอ่านของเราจะมีการพัฒนาขึ้น แต่ถ้าเราคิดว่าเราค่อยอ่านเวลาเรียนเท่านั้นนะครับ นอกเวลาเรียนนะครับ เราไม่ได้จับอัลกุรอานเอามาอ่านเลยนะครับ ดังนั้นครับเราจะมีข้อแตกต่างระหว่างนักเรียนนะครับ เพื่อนๆของเราที่เขาอ่านทุกวันนะครับเขาอ่านจานส่วนตัวหรืออ่านกับพ่อแม่นะครับบางคนบอกว่าผมเรียนกับโต๊ะนะครับ เราก็อ่านเฉพาะเวลาอยู่กับโต๊ะ แต่เวลาส่วนตัวของเราเราก็จะทำอย่างอื่นนะครับ แสดงว่าอัลกุรอานเนี่ยของเรายังไม่พัฒนานะครับ ถ้าเราอยากให้พัฒนาเราต้องให้เวลาเฉพาะกับการอ่านอัลกุรอานของเรานะครับ นอกเวลาอย่างน้อยๆ10 นาทีนะครับ ถ้าหากว่าใครมีความสามารถนะครับ ก็ให้อ่านยาซีนหลังละหมาดซุบฮีนะครับ เช้ามาครูเชื่อว่าหลายคนได้ละหมาดซุบฮีแล้วนะครับ อยากให้เพิ่มการอ่านยาซีนนะครับ โดยเฉพาะช่วงวิกฤตนะครับ ช่วงนี้เราอ่านยาซีน เราดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับ ให้เราอ่านนะครับทุกๆวันฝึกจนเป็นนิสัยนะครับสุเราะห์ยาซีนก็คือหัวใจของอัลกุรอานนะครับ อยากให้ทุกคนได้อ่านนะครับ อ่านช้าๆ อ่านหน่วงเสียง อ่านสั้นยาวนะครับ แล้วก็คุณครูได้ทำการบันทึกละหมาดนะครับ เดือนสิงหาคมสัปดาห์ที่2นะครับ เมื่อวานมีคนส่งแค่2คนนะครับ มุสตะกีมกับอะละนะครับ พรุ่งนี้ครูก็หวังว่าลูกๆทุกคนนะครับ บันทึกละหมาดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วตอนเช้าเลยนะครับ ก่อนเข้าเรียนให้ส่งแบบบันทึกละหมาดก่อน ส่วนคนที่ไม่มีหนังสือนะครับ ครูเห็นสัปดาห์ก่อนมีบางคนเขียนตารางเองเลยนะครับ เราลงทุนนะครับ เขียนเดือนละครั้งถ้าไม่มีหนังสือ ตอนนี้หนังสือที่ครูบ่าวนะครับ ที่บ้านครูบ่าวยังมีเหลืออยู่ ยังมีสต็อกอยู่นะครับ ไม่ถึง10เล่มแล้วนะครับ ใครที่พอจะมีกำลังซื้อนะครับ ให้ติดต่อที่ครูบ่าวนะครับ ไปซื้อที่บ้านครูบ่าว ซื้อปุ๊บก็ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ ครูบ่าวสั่งมาตั้งไว้ให้กับพวกเราแล้วนะครับ ครูเชื่อว่าห้องเราเนี่ย คนที่ไม่มีหนังสือน่าจะไม่ถึง10คน ไม่นับคนที่ไม่เข้าเรียนนะครับ นับเฉพาะคนที่เข้าเรียนนะครับ เล่มหนึ่งถ้าคุณครูจำไม่ผิด 170 นะครับ เล่ม 170 บาท นะครับ ไปติดต่อครูบาเลยนะครับ มาเข้าเรื่องของเราวันนี้นะครับ بسم الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد นะครับ อ่านดุอาไปพร้อมๆ กันครับ رب زدني علما وارزقني فهما นะครับ วิชาอัคลากนะครับ วิชาอัคลากนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ท่านได้ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งมาเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับมนุษยชาตินะครับ การเป็นอยู่ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือแบบอย่างของเรา และเป็นแบบอย่างของมนุษยชาติทุกๆ คนนะครับ ในหะดีษได้บอกว่าใครก็ตามที่เขาได้ฟื้นฟูนะครับ ซุนนะห์ของฉันนะครับ ท่านนบีบอกว่าใครก็ตามที่เขาได้อามานได้ปฏิบัติซุนนะห์ของท่านนบีนะครับ เขาเป็นคนที่รักท่านนบีนะครับ และนบีก็ยังได้บอกว่าใครก็ตามที่รักฉันนะครับ หมายความว่าเขาได้ปฏิบัติตามท่านนบีนะครับ เขาจะได้อยู่พร้อมกับฉันในสวรรค์นะครับ นี่คือหนทางหนึ่งของการเข้าสวรรค์นะครับ เมื่ออัลลอฮฺตะอาลาพอใจท่านนบี และอัลลอฮฺตะอาลาก็จะพอใจผู้ที่นะครับ เขาได้ใช้ชีวิตเหมือนอย่างท่านนบีนะครับ ทุกๆ การกระทำของท่านนบี นั่นคือต้นแบบของเราทุกคนนะครับ เรามาดูเรื่องราวหนึ่งนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรื่องราวสอนใจนะครับ คุณครูอยากให้ลูกนั้นจดจำเรื่องราวนี้นะครับ และเล่าในแบบฉบับของลูกๆ ทุกคน อัดวิดีโอส่งมาให้ครู นี่คืองานของอัคลากนะครับ เราจดจำได้เรื่องกระต่ายกับเต่า จดจำได้เรื่องเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า อ้าว เราจดจำได้นะครับ หลายๆ เรื่องเราจำได้นะครับ ครูอยากให้เราจำเรื่องของแบบอย่างของเรา เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในยุคของท่านนบี ให้เรานั้นจดจำนะครับ และทำความรู้จักกับบรรดาซอฮาบะห์ เรื่องราวที่เกิดขึ้นมีท่านนบี มีซอฮาบะห์นะครับ พวกท่านเหล่านี้คือบุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลารับรองแล้วว่าพวกเขาทุกคนจะได้เข้าสวรรค์นะครับ แต่วันนี้เราเองไม่รู้ว่าเราจะตามแบบอย่างของใครนะครับ หนึ่งในเรื่องราวเหล่านั้นนะครับ ก็คือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับหญิงชราผู้หนึ่ง มาดูครับ ครั้งหนึ่งวันหนึ่งนะครับ มีหญิงชราคนหนึ่งมาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอนางมาถึงนางก็ได้ขอร้องให้ท่านนบีช่วยดุอานะครับ ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับนางนะครับ ประทานสวรรค์ให้แก่นาง มาหานบีแล้วบอกนบีช่วยดุอาขอสวรรค์ให้กับฉันหน่อยท่านนบีนะครับ ท่านนบีก็ได้กล่าวว่า หญิงชรานะครับ จะไม่ได้เข้าสวรรค์ หลังจากนบีพูดจบปุ๊บท่านก็ไปละหมาด เมื่อหญิงชราได้ยินคำพูดของท่านนบีเช่นนี้ นะครับหลังจากนบีไปละหมาดแล้วนางก็เริ่มที่จะร่ำไห้อย่างขมขื่นนะครับร้องไห้อย่างหนัก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอท่านละหมาดเสร็จ ท่านหญิงไอชะห์นะครับครูถามว่าท่านหญิงไอชะห์คือใครครับลูก ใครจะตอบครูได้บ้างเอ่ย หลายคนน่าจะตอบได้นะครับครูตอบให้ฟังเลย ท่านหญิงไอชะห์ก็คือภรรยานะครับคนสุดท้ายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเป็นภรรยาคนเล็กนะครับ นางก็ได้บอกกับท่านนบีว่า หญิงชราคนนั้นได้ร้องไห้เมื่อได้ยินท่านนบีได้กล่าวว่า นางจะไม่ได้เข้าสวรรค์นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีความรู้สึก ตลก นะครับ ตลกมากนะครับ แต่ว่าไม่ได้ ออกอาการเหมือนพวกเรามาตลกพวกเราหัวเราะกัน เอื้อกๆเลยนะครับหัวเราะกันสนุกสนานแต่ท่านนบีมีความรู้สึกขันในใจนะครับก็บอกท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮาว่า ให้ไปบอกกับหญิงชราคนนั้นนะครับว่าหญิงชรานั้นจะไม่ได้เข้าสวรรค์นอกจากว่า พวกนางหมายถึงพวกผู้หญิงชราหรือว่าคนแก่พูดง่ายๆพวกคนแก่นั้นจะถูกทำให้กลับเป็นหนุ่มสาวเสียก่อน นะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้เป็นสาวก่อนเป็นสาววัยรุ่น นะครับเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายวัยรุ่นนะครับ แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะเข้าสวรรค์เพราะชาวสวรรค์นั้นนะครับมีอายุประมาณ33ปี นะครับ คำว่า33ปีก็คือวัยเต็มที่ของมนุษย์นะครับ มีความแข็งแรงมีหน้าตาที่เต่งตึงนะครับมีกำลังวังชามีสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ให้เข้าสวรรค์ นะครับ ดุนยานั้นเราเกิดมาเป็นเด็ก เป็นวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนแก่นะครับแต่เมื่อจะเข้าสวรรค์นั้นทั้งหมดอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันหมดเลย มะเราก็รุ่นเดียวกันโต๊ะเราก็รุ่นเดียวกับเรานะครับแค่สายสัมพันธ์นี่มะเรานะโต๊ะเรานะแต่จริงๆแล้วหน้าตารุ่นเดียวกันหมดเลยครับมาชาอัลลอฮ์นะครับใครหวังว่าตัวเองจะได้เข้าสวรรค์ในรูปร่างแบบหล่อๆสวยๆนะครับหมั่นทำความดีเยอะๆละหมาดอย่าได้ขาดอ่านกุรอานอย่าได้ขาดที่สำคัญคือไม่ลืมดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะริฎอกะวัลญันนะห์นะครับ คือ แท้จริงแล้วนะครับโอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันนี้ ขอกับท่านนะครับ ความพอใจที่จะได้เข้าสวรรค์นะครับ วะนะอูซุบิกะมินซะคอติกวะอะอูซุบิกะมินซะคอติกะวันนารและฉันขอความคุ้มครองจากท่านให้พ้นจากไฟนรกของซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับดุอานี้เราต้องอ่านทุกวันนะครับขอสารกับอัลลอฮ์และขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้เรารอดพ้นปลอดภัยจากนรกของซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับวันนี้ก็ให้นักเรียนนะครับรายงานตัวใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ หลายคนทำไม่เป็นหรือว่าไม่ได้รายงานตัวครูก็ไม่ทราบนะครับแต่ไม่เป็นไรครับคนที่ส่งงานนะครับครูก็จะบันทึกงานให้ปกตินะครับ เป็นไปได้นะครับ ให้เราเรียนรู้นะครับที่จะพัฒนาตัวเอง เมื่อก่อนครูก็ไม่เป็นครับ ไม่กล้าหรอกครับทำแบบนี้ แต่ด้วยกับสถานการณ์บังคับนะครับ สิ่งที่เราไม่เคยทำ เราก็ต้องพยายามที่จะทำในเมื่อมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แก่ตัวเราแล้วก็คนรอบข้างนะครับ เดี๋ยวนะครับ เรามาเจอกันในวิชาอะฮะดีษเวลา 9 โมงเช้า 9 โมง 35 นาทีนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ทบทวนหะดีษที่ 1 ถึง 3 วันนี้เราจะพรุ่งนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ วันนี้เราจะมาต่อวิชาอะหะดีษอีกครึ่งหนึ่งให้จบนะครับหะดีษที่ 4 นะครับให้จบ แล้วก็สัปดาห์หน้า นะครับ อีก 2 สัปดาห์นะครับ หะดีษที่ 5 2 สัปดาห์ก็จะจบนะครับ ทีนี้เมื่อจบปุ๊บครูก็พร้อมที่จะสอบเลย เพราะทุกสัปดาห์ครูให้นักเรียนนั้นทบทวนอยู่ในตัวเลยนะครับ วันนี้ก็จะเอา หะดีษที่ 4 นะครับ ท่องแล้วก็ส่งการบ้านนะครับ ส่งการบ้านครูจะสอนในการสอนแล้วก็ให้ส่งการบ้านโดยการอัดคลิปมา แต่หะดีษที่1ถึง3ครูจะสุ่มเอา1หะดีษต่อคนนะครับครูอาจจะเลือกเอา ชาฟิก้าเอาหะดีษที่2ที่ลูก นะครับอันฟาน่าหะดีษที่3นี่ครับ อาฟีฟหะดีษที่1สิครับ ครูเอ่ยแค่3คนก่อนนะครับเพราะมีแค่3หะดีษแต่พรุ่งนี้ครับคนที่เข้ามานะครับ ทบทวนซะก่อน ครูจะส่งแต่เช้าเลยนะครับเพราะครูทำตอนกลางคืนนะครับเสร็จแล้วส่งแต่เช้าให้นักเรียนได้เตรียมตัวรายงานตัวทบทวนหะดีษไปในตัวนะครับ แล้วก็มีเวลาพอให้ที่จะจดจำเรื่องราวสอนใจท่านรอซูลุลลอฮ์ กับหญิงชรานะครับ เสร็จแล้วก็อัดคลิปส่งมานะครับ ให้เราเล่านะครับ เป็นคลิปเสียงไม่เอานะครับ เป็นคลิปเสียงไม่เอานะครับ เอาเป็นคลิปแล้วก็มีภาพด้วย ถ้าหากว่าเรามีอายใช่ไหมครับ ให้เราตั้งกล้องข้างๆก็ได้ครับ ให้ครูเห็นครึ่งหน้าพอ เราไม่ต้องมองกล้องก็ได้นะครับ แต่ครูเชื่อว่า นักเรียนของครูที่ผ่านมานะครับ มีความกล้าแสดงออกทุกคนนะครับ คนที่ไม่กล้าแสดงออกคุณครูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แค่ให้ค่อยๆทำทีละน้อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ขอจากลานะครับ พวกเราด้วยกับตัวอานี้ได้เจอกัน 9:35 ครับ ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮิ ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลันตะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิ